แนะนำไอเดียการแต่งตัวนะครับในส่วนของเซตกระต่าย galaxy ที่จะอัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับเปิดตัวอย่างอลังการเลยนะครับสำหรับท่าเอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับนี่นะครับกระต่ายนะครับต้องคู่กับกางเกงดำตัวนี้นะครับน้องๆคนไหนที่เป็นแบบนักแข่งหรือว่าสายไฮไลท์นะครับไม่พลาดในส่วนของกางเกงตัวนี้แน่นอนนะครับนอกจากนั้นก็เป็นนินจาได้นะครับนี่นินจาเท่ๆนะครับหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของกางเกงสุดฮิตอย่างกางเกงนอนไซตามะนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของกางเกงนะครับนี่กางเกงเพอข้างล่างนะครับนี่หรือไม่อาจจะเป็นในส่วนของกางเกงสุดฮิตนักแข่งนะครับโอ้โหกางเกงตัวนี้น้องๆหลายคนชอบใส่มากๆนะครับเพราะว่าหาซื้อง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับโอ้โหกางเกงหมูสีชมพูที่อัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็สวยนะครับไม่ก็เป็นในส่วนของ Red Light ตัวนี้นะครับโอ้ Red Light ตัวนี้ก็เท่นะครับนี่ไม่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับกางเกงหมวก F นะครับไม่ก็ในส่วนของกางเกงปีกนกสีฟ้านะครับก็น้องๆชอบแบบไหนก็อย่าลืมแชร์กันที่คอมเมนต์นะครับกดไลค์กดติดตาม